สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอรถคูโบต้า L สองพัน รถเพลาเดียวนะครับไม่ใช่สองเพลา เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ เดี๋ยวให้ดูระบบ ไฮดรอลิก จี ที โอ น้ำมัน ไอ ให้ดูนะ ล็อกป่ะ อ่ะตาเครื่อง เดี๋ยวดูระบบไอครับ ดูระบบน้ำครับ น้ำนิ่งพี่คันนี้ ให้ดูระบบไฮดรอลิก ว่าง อ้าวยก ขึ้นลงปกติครับเดี๋ยวให้ดูระบบ จี ดี โอ จานเหยียบคลัตช์แต่ จี ดี โอ นะ อ่า ได้ปกตินะครับเห็นไหม ใช้ได้ครับ เดี๋ยวให้ลองวิ่งให้ดูครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน อ่า เสียงเงียบครับคันนี้ เพลาเดียวนะครับย้ำเพลาเดียวนะครับ สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับคันนี้ รถอยู่ที่ศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับ ดูรถได้ครับผม รถ สภาพเดิมๆครับ ยางสวยครับคันนี้ ขอบคุณครับ